ตัดแต่งกิ่งผิด เชื้อราลงนะครับพิเทียมลง ทั้งที่เตือนคนอื่นอยู่เสมอนะครับ พลาดได้พลาดได้ไปดูรูปกัน ต้นนี้แหละครับต้นนี้ สงสัยลงไม่เยอะนะครับยอดยังเดินดีอยู่นะ ยอดยังปกติอยู่นะครับหรือว่าเพิ่ง เริ่มต้นของอาการหรือเปล่าครับไม่แน่ใจไปดูกันชัดๆที่แผลนะครับนี่ครับ เกิดจากนะครับผมตัดแต่งกิ่งชิดโคนต้นเกินไปนะครับชิดลำต้นเกินไปนะครับ อย่างที่บอกเป็นประจำนะครับว่าเราต้อง ตัดให้ห่างมาประมาณ1นิ้วนะครับ ให้เขาแห้งเหี่ยวแล้วหล่นลงร่วงแห้งเหี่ยวแล้วก็ร่วงก่อนที่จะถึงลำต้นนะครับอันนี้ผมตัดเข้าไปชิดเลย ด้านหนึ่งชิดต้นเลยเนี่ยครับ ชิดต้นเลยเรียบร้อยครับ พิเทียมลงนะครับ ไม่รู้ว่าจะลุกลามเยอะไหมนะครับ แต่ดูก็ เยอะอยู่นะ ลามไปเยอะแล้วแต่ว่ายอดยังเดินอยู่ครับ คลิปนี้เป็นคลิปเตือนสั้นๆนะครับตัดแต่งกิ่งก็ระวังนะครับอย่า ทำเหมือนผมอย่าทำพลาดแบบนี้นะครับ อันนี้ชิดต้นเลยตัดยังไงไม่รู้รีบแล้วมั้งครับ ด้านหนึ่งนี่ชิดเลยครับ ชิดต้นเลยชิดลำต้นเลย พลาดนะครับเชื้อราลง พิเทียมลงนะครับ พิเทียมลงหนักเลย โชคดีอย่างเดียวก็คือ เป็นโพรงไปแล้วมั้งครับนี่ไม่ได้กดดูนะครับรีบเมื่อเช้าก็รีบ ไม่ได้กดดู เป็นแบบนี้ผมว่ากินเนื้อข้างในแล้วล่ะครับ เนี่ยครับผมว่ากินเนื้อข้างในไปแล้วล่ะครับ แต่ว่ายอดยังเดินดีอยู่นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับตัดแต่งกิ่งหรือว่า ตัด กิ่งแห้งกิ่งยอดแห้งอะไรทิ้งก็ระวังนะครับอย่า ตัดชิดลำต้นมากนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องเหลือไว้ประมาณ1นิ้วนะครับ1นิ้ว1นิ้ว1นิ้วครึ่งกำลังดีครับกำลังดีเขาก็จะแห้งก่อนนะครับ แห้งฟีบลงมาแล้วก็ร่วงหล่นไปก่อนที่จะถึงลำต้นนะครับ ไม่งั้นอาการก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้ เชื้อโรคเข้าไปลำต้นนะครับ คลิปสั้นๆครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ